คือจริงๆเรารู้กันสองคนอยู่แล้วก่อนหน้าที่จะมาชัดเจนวันที่23เนี่ย ว่าเราอยู่ด้วยกันแบบไหนอย่างสินะคะทุกคนแต่มันแค่ยังไม่มีคำว่าเป็นแฟนกันไหมแค่นั้นเองแต่เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไร ก็คือพูดทั้งคู่ค่ะไม่ใช่ว่าต้องให้แค่ผู้ชายพูดก่อน จริงๆนะสมัยนี้แล้วค่ะแม่ๆมันไม่ต้องแบบมีคำว่าอีโก้แบบอุ้ยฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องแบบว่าต้องรอให้เขาเป็นคนเว้าหรือว่า เขาต้องเป็นคนพูดฝ่ายเดียว
ยกให้เป็นอีกคู่นะคะที่กระแสมาแรงแซงทุกทางโค้งสำหรับคู่จิ้นสู่คู่จริงอย่างพีพีกับยูกิค่ะที่ตอนนี้นะคะก็เรียกว่าแฟนได้แบบเต็มปากแล้วและพอประกาศสถานะอย่างเป็นทางการทางโซเชียลค่ะก็ทำเอาแฟนๆเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์แล้วก็ยินดีตามแบบสุดๆนะคะซึ่งหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นโมเมนต์น่ารักความคลั่งรักของทั้งคู่ค่ะออกมาอยู่เรื่อยๆเลยงานนี้ล่าสุดนะคะทางด้านของน้องยูกิออกมาไลฟ์พูดคุยกับแฟนคลับซึ่งก็มีหลายๆคนค่ะถามถึงเรื่องนี้แหละว่าเริ่มเป็นแฟนกันแล้วความสัมพันธ์พัฒนาตอนไหนนะคะซึ่งน้องยูกิเองก็เปิดใจถึงเรื่องนี้แบบชัดเจนพร้อมกับแม่อุ้มที่นั่งอยู่ข้างๆค่ะที่ก็มาพูดคุยเรื่องนี้ด้วยเรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งโมเมนต์นะคะที่แฟนๆก็อยากจะรู้กันมากๆน้องยูกิเองก็เล่าไทม์ไลน์เลยว่าความสัมพันธ์พัฒนาอะไรยังไงบ้างและยูกิก็เผยถึงเหตุผลว่าทำไมตัวเองต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก่อนฝ่ายชายซึ่งแฟนๆเองค่ะก็บอกเลยว่าใครพูดก่อนไม่สำคัญนะคะสำคัญที่ว่าความสัมพันธ์ราบรื่นแล้วก็แฮปปี้ดีไหมแบบนี้มากกว่าซึ่งยูกิก็เผยความรู้สึกช่วงที่ขอเป็นแฟนแล้วก็เปิดตัวแบบสาธารณะค่ะเป็นการเซอร์ไพรส์ทั้งพี่พีพีแล้วก็แฟนคลับเลยทีเดียวแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงนะคะไปฟังยูกิพูดถึงเรื่องนี้กันเลย
แล้วทำไมน้องขอพี่พีเป็นแฟนคือจริงๆเรารู้กันสองคนอยู่แล้วก่อนหน้าที่จะมาชัดเจนวันที่23เนี่ย ว่าเราอยู่ด้วยกันแบบไหนอย่างสินะคะทุกคนแต่มันแค่ยังไม่มีคำว่าเป็นแฟนกันไหมแค่นั้นเองแต่เรารู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไร แต่ประเด็นคือ เขาน่ะอยากให้เราเป็นคนพูดเพราะว่าหนูน่ะหนูก็เด็กกว่าไงแล้วในความที่เขาแบบเขาก็ขี้อายด้วยเนาะแล้วหนูเป็นแบบผู้หญิงนิสัยแมนๆไงหนูก็เลยแบบก็ลองถามกันดูว่าอ่ะ เธอลองแบบเลิกสนิทกับอีโก้ได้ไหมเขาบอกหนูก็เลยแบบโอเค ใช่มันเป็นความซึมค่ะทุกคนมันเป็นแบบ อยู่ดีๆก็แบบเอ้า สรุปแบบ เราเป็นแฟนกันวันไหนวะสินะเพราะว่ามันแบบมันเป็นความที่แบบ มันอยู่นับกันไปแล้วนะแม่ทุกคนแล้วมันก็รู้อยู่แล้วว่าเราแบบเราอยู่ด้วยกันแบบไหนอย่างสินะแล้วเราแบบรู้สึกต่อกันยังไงคือมันเกินคำที่จะแบบเป็นแฟนกันไหมแล้วสินะก็เลยว่าสรุปแล้วเขาจะต้องเบาบอใช่ อ่ะเขาก็เลยเป็นคนเธอก็พูดสิเลิกสนิทกับอีโก้แล้วหนูก็เลยโอเค
มิถุนา29มิถุนานี่ก็เห็นคุยกันแบบโอ้ยนุงนิงนุงนิงแล้วไลฟ์นั้นน่ะ
ก็เมียน
มันก็ต้องเดือนมิถุนาสี่20มิถุนายังบอกตัวเองไม่โอเคอยู่เลย20มิถุนาเราเปิดตัวหนังอะ
แล้วก็ช่วงต้นเดือนกรกฎาเริ่มรู้อยู่แล้วว่าแบบอยู่ด้วยกันแบบไหนแต่ว่าเขาก็เลยแบบว่า ใช่เขาใช่มันเป็นความรู้ๆกันอยู่แล้วแม่แม่น่าจะแบบเคยมีประสบการณ์หรือเปล่าว่าแบบเป็นแฟนกันตอนไหนคือจังแม่นะเห็นบอกความที่หนูแบบนิสัยผู้ชายไงแล้วมันมีความเป็นผู้หญิงอยู่ในนั้นเราก็อยากรู้ว่าสรุปแล้วเฮาสินับมือใดว่าเฮาคบกันยังสินะ
จิ้ม
one month with you นะ 2 month with you นะอะไรอย่างเงี้ยก็มีการคุยกันเขาก็เลยเธอก็เป็นคนพูดสินั่นแหละ หลังจากนั้นมาหนูไปภูเก็ตใช่ไหมวันที่23ทีแรกนะว่าจะเอาวันที่23นี่แหละเพราะว่ามันเป็นแบบเลขวันเกิดหนูด้วยอะไรอย่างงี้ก็เลยส่งช่อดอกไม้ไปแล้วก็พิมพ์เป็นคำพูดทีแรกอะเขานึกว่าหนูอำ
เดี๋ยว เราทำกันก่อนนะนั่นมา
ตกลงกันก่อนหน้านั้น
ว่าใครจะส่งอย่างนี้เหรอ
ว่าผู้ใดสิเป็นคนเบา
เอา
แล้วก็พูดสิว่าซั่น
เอา ผู้ชายไม่ต้องเว้าแหม
เอาไหมกี่เพราะหลังจากนั้นมันบอกใช่ต้องเข้าใจในความที่หนูแบบอยู่ในสื่อด้วยเขาก็ไม่กล้าที่จะแบบทีทเราแรงไงคะทุกคนหนูก็เลยต้องเป็นคนพูดก่อนใช่ใครพูดก่อนไม่สำคัญจริงเพราะว่าเรา มีการคุยกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วว่าอะไรยังไง ก็เลยเสร็จงานแล้วก็เลยไปอ่านแล้วก็เลยโทรกลับมา <laughs> เลยโทรกลับมา เธอเขาอยากฟังเธอพูดว่าซันเนี่ยเห็นไหมมันก็เลยแบบมันเป็นศัพท์ที่คุยกันแบบแฟนไปแล้วแต่ว่าแค่ยังไม่ได้พูดคำนี้เฉยๆไปนอนพูดอยู่โซฟาโอเคเป็นแฟนกันนะนั่นสิ
ฉันรับตอนนั่นตอนขั้นตอนสำคัญจะนอนจอบเขาอยู่
สรุปก็คือก็คุยกันแบบหนุ่งหนิงนั่นแหละนะก็เลยแบบก็เลยเขินเพราะว่าบ่ได้มี moment แบบนี้โดนแล้วก็เลยเว้ากันเขานั่นก็เขินนั่นแหละว่า ไม่มีความรู้สึกนี้นานแล้วอย่างสินะ ดีตึ้งแท็กมาในอินสตาแกรมว่า อัน24ทับอะไรสักอย่างนี่แหละนะเป็นคนโพสต์ก่อน ทุกคนถ้าใครตามจริงนะเขาเป็นคนโพสต์ก่อนเขาโพสต์รูปช่อดอกไม้แล้วก็แบบว่าเป็นดงช่อดอกไม้อย่างสินะเยสมาสั้น กันโลกแล้วก็แท็กเข้าหนูก็เลยอ่ะโอเคเล่นแบบนี้ใช่ไหมหนูก็เลยปึ้งไปเลยตอนตี 4หน้าเฟซไปเลยใช่เห็นไหมจะมาบอกว่า จะมาบอกว่าหนูโพสต์ก่อนไม่ได้นะใช่พี่พีโพสต์ภาพก่อนแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบก็เลยคุยกันนะไหนๆ <coughs> ไหนๆเธอก็แบบว่ากล้าพูดก่อนแล้วสินะถ้าเธอกลับมาเขาจะเป็นคนพูดนะ ก็เลยกลับมามือที่สองก็เลยเบากระตกลงกันกระจบ ก็คือพูดทั้งคู่ค่ะไม่ใช่ว่าต้องให้แค่ผู้ชายพูดก่อน จริงๆนะสมัยนี้แล้วค่ะแม่ๆมันไม่ต้องแบบมีคำว่าอีโก้แบบอุ้ยฉันเป็นผู้หญิงฉันต้องแบบว่าต้องรอให้เขาเป็นคนเบาหรือว่า เขาต้องเป็นคนพูดฝ่ายเดียว
ด้วยกันเลย
มันจะมีคำหนึ่งที่จะทำให้เราอยู่ด้วยกันได้นานคืออย่าเอาความรักมาใช้กับอย่าเอาอีโก้มาใช้กับความรัก
หลายๆคนนะคะพอได้ฟังยูกิพูดแบบนี้แล้วค่ะแห่ชื่นชมในความแมนของเจ้าตัวเลย บอกว่าแมนแมนใจใจต้องยูกิค่ะ ชอบในความชัดเจนของทั้งสองยูกิมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ดีค่ะ แล้วก็วางตัวดีด้วย และบางคนก็คอมเมนต์เลยค่ะว่าใครจะเป็นคนพูดก่อนไม่สำคัญนะคะ ความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ใจมากกว่า และชื่นชมไปทางแม่อุ้มด้วยค่ะว่าเป็นคุณแม่ที่เข้าใจลูก ลูกมีความสุขรักใครแม่ก็รักด้วยแล้วก็สนับสนุนด้วยค่ะ